בטעם קרמל ושוקו.
תגיד, עשית משהו
פטי באר שבי, כן, כן.
มาถึงแล้วครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ JB นะครับผม อยู่โรงแพ็คผักตลาดเทียร่านะครับผม มากำลังไปครับตอนนี้ครับผม หมายว่าเพิ่นหยุดงานกันบ่นี่คือเป็นอะไรนี่ โอ้ มีเฮ็ดงานอยู่ครับผม ครับ มื้อนี้สิมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ นะครับ โอ้ เพิ่นมีคนเฮ็ดงานอยู่นะครับ อยู่นี่คนเพิ่นประมาณเป็นร้อยเด้อพี่น้องนะครับ คนเพิ่นอยู่กันประมาณเป็นร้อยคนนะครับ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วนะครับ บ่ได้มาประมาณเกือบ 2 เดือนได้พี่บ่าวสกลครับผม ครับ มันก็จะมีคนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นะครับผม เป็นโรงแพ็คใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คนไทยนี่บ่ต่ำกว่า 100 กว่าคนพุ้นละพี่น้องนะครับผม นะครับ นี่ฮอดแล้วพี่น้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปฮอด เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ บรรยากาศพี่น้อง โรงแพ็คนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว JB นะครับ ตลาดเทียร่าครับผม
เท่าไหร่ลูก
มาถึงแล้วครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ JB นะครับ ตลาดเทียร่านะครับผม โรงแพ็ค
เท่าไหร่
ดูครับผักครับ คือบ้านเฮาพี่น้อง เบิ่งเอา
โต๊ะกินข้าวเหรอ
ผัก นี่จักผักหยังพี่น้อง หลายผักขนาดเลย โอ้ มื้อนี้มาพอดีแล้ว อันคนบ่ค่อยหลายไปเนาะ มื้อนี้จัดไปนะครับ เพิ่นก็ให้นี่คือเป็นบุฟเฟ่ต์เลยนะครับ ให้หยิบได้ผักสำหรับผักนะครับผม
แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นเพิ่นให้หยิบ
โอ้ย เพิ่นให้หยิบได้ละ <laughs> ว่าไปนะครับ เครื่องปรุงนะครับ คือบ้านเฮาเลยพี่น้องนะครับ มีกะปิ มีพริกเผานะครับ แล้วก็มีถั่วบด พริก โอ้ แม่นคือบ้านเฮาเลยพี่น้องนะครับ บรรยากาศร้านนะครับ ใครเคยมาคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง ใครเคยมาร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม คอมเมนต์ได้นะครับผม วันนี้มาถึงช่วงคนบ่หลายปานใดนะครับผม คนบ่หลายปานใด บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ มา มานี่ มานี่ มานี่เลย นี่ครับผม ผักนะครับ จัดไปนะครับผม ปิ้งไก่ก็มีดิพี่น้อง นะครับ นั่งนอกเห็นแล้วเนาะ ครับ มาครับ มาเล็กครับผม โอ้ เก่านะครับ บรรยากาศร้านเพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับพี่น้อง ดู ก่อนหน้านี้ร้านบ่เป็นจังซี่นะครับ มาอีกเทื่อนึงหยังบรรยากาศนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ มาเบิ่งนะครับ เปิดดิ ในตู้นี้มีอะไร ปุ๊บ โอ้ มีน้ำดื่มนะครับ โอ้ พี่เอาช้างด้วย มาข้างหน่อย ข้างใน ขออนุญาตล้วงลับในเด้อจังหน่อยเด้อครับ ข้างในเพิ่นก็จะมีปิ้งไก่นะครับผม ครับปิ้งเท่าไหร่ครับเจ๊เนี่ย10 บาทนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับแซ่บเด้อพี่น้องนี่เดี๋ยวว่า
หกเก้าอี้อ่ะ
ขออนุญาตล้วงลับหม้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเด้อครับ
แม่เคยมี
โอ้คุณนะหม้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนะครับเอา
อันบนแม่ชอบ
โอเคครับ เดี๋ยวรอเพิ่นแล้วก็สิมากินแซ่บๆนะครับเนาะบรรยากาศมื้อนี้คนกะบ่หลายปานใดช่วงนี้หน้างานนะครับหน้างานของว่าจะเป็นป้าสตอป้าอย่างหน้างานสิหลายนะครับโอเคครับ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ มาครับได้กินแล้วเดี๋ยว
ไอ้ว่าไอ้ว่าเนี่ยผมบอกว่า
เส้นมีนี่มีขาวมี
บ่บ่มีขาวก็ได้
มีเหลืองหนึ่ง
คนหลายเลย
ไม่ว่ามีขาวมีเหลืองบ่
เจ๊ครับเจ๊
เหลืองนึงทั้งนั้นอ่ะ
เจ๊ครับ
มันมีแล้วมี
เจ๊บี
มีแล้วกัน
ไอ้ข้าวมันไก่ถ้ามันเครื่องปรุงยังไม่บอกกันเลยเด้อเพราะว่ามันจะไปตลาดเจราอีกนะ
บ่ได้หรอก
โอเคครับบอกกันได้ข้าวมันไก่
เพราะว่าทิ้งยังมาอยู่
โอเคตามนั้นครับผม
แต่ถ้าจะเอาก็ต้องรอ
บอกเอาแล้วครับ เดี๋ยวจะไปตลาดเจราต่อจ้าครับผมตามนั้นครับ
ของไม่พร้อมเลย
มาครับคุณน้องได้กินแล้วก๋วยเตี๋ยวครับพัก
มีหน้าว่าได้สื่อป่ะ
אחד מהם מצחצח בקולגייט טוטל, המסייעת למנוע בעיות בחלל הפה לפני היווצרותן ומעניקה הגנה.
แซ่บครับผม
หิวเขาวะว่ามันอยู่เบิ้ลเลยเขามันไกลตัว
มันพอใจ มันผูกใจเลือกเป็นโรมา ก็ชีวิต